สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับน้องเฟิร์นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะน้องเฟิร์นมาพร้อมกับรถคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลยนะคะกรอบราคาเสนอขายเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ คันนี้บอกได้เลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์การใช้งานนะคะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะลูกค้า ใครสนใจคันนี้นะ ติดต่อน้องเฟิร์นได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม นะคะ รายละเอียดออปชันนะคะ เส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าน้องเฟิร์นนะคะ ยืนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาที่สามนะ สาขานี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ ลูกค้าจ๋า สุวินทวงศ์ สี่สิบหก โชว์รูมนี้นะคะ ติดอยู่กับถนนใหญ่เลยนะคะ ในส่วนของที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยคุณลูกค้าขาอันติสนะหนูมีในสต็อกเกือบ เจ็ดสิบ คันนะคะ ในส่วนของ Vios Yaris นะคะ มีให้เลือกเกือบ ห้าสิบ คันเลยนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจนะคะรถ segment ไหนนะ ติดต่อน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ มีรถยนต์ อีโคคาร์นะคะ มีทุกรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น segment เล็ก segment ใหญ่นะคะ หรือจะเป็นรถตู้นะคะ รถครอบครัว รถ พี พี วี นะ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกชมกันนะคะ มาเรามาชมคันนี้กันดีกว่าค่ะ คันนี้นะเป็น Honda Civic อย่างที่น้องเฟิร์นบอก แต่คันนี้เป็นรุ่นตัว E นะคะ ราคาเลย drop จากราคาป้ายแดงนะคะ เกือบ สองถึงสาม แสนเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า แต่ได้รถสภาพป้ายแดงการใช้งานน้อยมาก แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะ เริ่มจากโคมไฟเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ โคมไฟโปรเจคเตอร์ โคมไฟใส่กิ๊งไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดด้วยโลโก้ตรงกลางเลยนะคะ เส้นสายตัวรถคมกริบนะคะ ไม่มีรอยบุบหลักยิ้มเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราต้องปรับสภาพนะคะ ล้างขัดเคลือบสีสปารถภายนอกภายในให้อีกหนึ่งรอบนะคะ คันนี้นะ ล้อแม็กนะ มาแบบล้อแม็กอลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เป็นสี two-tone ตัดเงาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้จะมีไฟนะคะ ตรงนี้ด้านตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของโช้คด้านในลูกค้าจ๋า โช้คด้านในเดิมๆ ไม่เคยผ่านการดัดแปลงดัดสภาพมาแน่นอนนะคะ เหลี่ยมสันยังคมกริบทุกจุดเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลย มือจับประตูภายนอกนะคะ เป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกแท้ part เดิมทุกบานลูกค้าจ๋ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ จะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ สีดำนะคะ ตัดกับสีเบจนะคะ ในส่วนของตัวแผงประตูนะ จะเป็นสีดำตัดกับ ตรงนี้จะเป็นบุผ้านะคะ สีครีมสวยๆเลยนะคะแล้วก็จะมีสีเทาเมทัลลิกตัดมาให้นะคะ กระจกแท้พาร์ทเดิมทุกบานลูกค้าจ๋า มาดูในส่วนของโครงสร้างด้านในกัน จุดน็อตนะคะ ทุกจุดไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยขันไขเลยนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆเลยคุณลูกค้าขา รถโครงสร้างเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ จุดน็อตด้านในไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยไขนะ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ แผ่นเพจอยู่ครบนะ แจ้งปีผลิตชัดเจนนะคะ บาร์โค้ดต่างๆนะคะ แจ้งได้ชัดเจนเลยนะคะ ในส่วนของด้านใน นะคะ ชุดคู่มือนะคะ ต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วคันนี้มีการต่อภาษีพรบให้แล้วหนึ่งปีนะคะ ต่อภาษีพรบให้แล้วหนึ่งปีคุณลูกค้าขา มีการติดฟิล์มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าขับไปใช้งานยาวๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ในส่วนของคอนโซลนะคะ จะได้เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยแถบสีเทาเมทัลลิกสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของเบาะลูกค้าจ๋า เบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีครีมสวยๆนะคะ สภาพเบาะนุ่มๆตึงๆ ไม่มีรอยยับย่นขาดเลยนะคะ อาจจะมีรอยเลอะนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำการสปาเบาะนะคะ ภายนอกภายในให้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องเป็นห่วง ออกรถไปนะคะ ได้รถเหมือนได้ป้ายแดงไปขับเลยนะคะ กระจกแท้พาร์ทเดิมทุกบานค่ะ มีการติดฟิล์มลามิน่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่น้องเฟิร์นบอกเลย โครงสร้างด้านในนะคะ ไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยขันไขนะ โครงสร้างเดิมๆเลย ในส่วนของของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้า เช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ มีพนักพิงแขนให้นะคะ เบาะนุ่มๆตึงๆ ไม่มีรอยยับย่นขาดนะคะ ตึงๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะ ภายนอกนะคะมาด้วยสีเทานะคะ สีแท้เดิมโรงงานไม่เคยผ่านการทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี รูปตัว C นะคะ คันนี้เป็น Civic เอฟ ซี นะคะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นตัว E นะคะ ตัวโลโก้ต่างๆที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ กล้องแท้เดิมสุดจากศูนย์เลยนะคะ สภาพสวยๆเลย คันนี้นะคะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกุญแจสำรองให้นะคะ อีกหนึ่งดอกนะคะ เวลากดเปิดท้ายกดได้จากรีโมทเลยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ตัว Civic นี้คือมีพื้นที่เยอะมากลูกค้าจ๋า มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ มีพื้นที่เยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างรถเดิมๆเลย ลูกค้าจ๋า ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ของเรานะคะ รับประกันรถโครงสร้างเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนักอย่างที่น้องเฟิร์นบอก รถใหม่แท้เดิมนะคะ ใหม่แท้เดิมนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆนะคะ บาร์โค้ดนะคะ ที่มาที่ติดกับตัวกระจกนะคะ ก็ยังแท้ทุกบานนะคะ ไม่เคยผ่านการตีลังกามาแน่นอนนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ และช่องเก็บสัมภาระก็พื้นที่เยอะแยะเลยนะคะบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะ มีชุดเครื่องมือนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ยางอะไหล่มาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ชมภายนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวชมในส่วนของภายในรถกันค่ะ ภายนอกมาด้วยสีเทาแบบนี้เลย สีเทาดำ สีแท้เดิม โรงงาน standard เดิมโรงงานเลย แวะกันดูประตูโครงสร้างด้านในนิดหนึ่งนะคะ จุดน็อตนะคะ ทุกจุดอย่างที่น้องเฟิร์นบอกไม่มีรอยขยับหรือรอยขันไขเลยนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเลย ตัวแผงประตูด้านหลังนะคะได้เป็นสี two-tone เช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ กระจกแท้ part เดิมทุกบานนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะในส่วนของห้องผู้โดยอ่าห้องคนขับนิดนึงนะคะ ระบบประตูเป็นระบบ Smart Entry แล้วนะคะ ภายในนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยขันไขนะคะ จุดน็อตทุกจุดนะคะ ไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยขันไขเลยนะคะ มีการตรวจเช็คลมยางไนโตรเจนให้ด้วยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เรามีนะคะศูนย์บริการไทยพัฒน์นะคะ มีการตรวจเช็คช่วงล่างนะคะ ระบบเปลี่ยนยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ครบเลยนะคะสำหรับที่บริษัทเพชรยนต์ คันนี้เป็นระบบ push start นะคะ push start เหยียบเบรกนะคะ สตาร์ทได้เลยนะคะ คันนี้นะ เลขไมล์การใช้งานนะคะ เพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นลูกค้าจ๋า ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ รับประกันนะคะ รถไมล์แท้เดิม ไมล์เยอะเราขายไมล์เยอะ ไมล์น้อยเราขายไมล์น้อยนะ หน้าปัดดิจิตอลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction มีมาให้ครบนะคะ สามารถรับสายโทรศัพท์ได้นะคะ ฝั่งนี้มี Cruise Control ให้นะคะ พวงมาลัยสภาพพวงมาลัยใหม่ๆนะคะ ไม่มีลอกนะคะ เดิมๆเลย การใช้งานค่อนข้างน้อยเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะ หน้าจอนะคะ คันนี้วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้ รองรับทั้ง Android และ Apple CarPlay นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นจอมองของกล้องมองหลังอีกด้วยนะคะ แอร์เป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มี auto brake hold ให้นะคะ มีโหมด Econ Mode นะคะ โหมดประหยัดพลังงานให้ด้วยนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆเลย ไฟติดทุกจุดนะคะ ชุด อุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีคราบสักยันต์นะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋า อย่างที่น้องเฟิร์นบอกตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สภาพสวยสภาพดีซูมให้เห็นกันไกลๆนะคะ เบาะนุ่มๆตึงๆ ไม่มีรอยยับย่นขาด ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะจะเป็นผ้า ตรงนี้จะเป็นผ้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ ทั้งสองใบเลยนะคะ ตรงกลางมีพนักวางแขนนะคะ ช่วงตรงนี้จะเป็นผ้าทั้งหมดเลย สวยๆเลยนะคะ ชมภายนอกแล้วภายในแล้วเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ มีความสะอาดแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องก็นิ่งสนิทเลยนะคะ นิ่งๆเลยไม่มีสั่นคลอนนะคะ คันนี้นะคะใช้น้ำมันล้วนเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าจ๋าจุดน็อตทุกจุดไม่มีรอยขยับหรือรอยขันไขนะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆโรงงานเลย ลูกค้าจ๋าโลโก้เมคอาร์ตนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ แผ่นต่างๆนะคะ บาร์โค้ดต่างๆ ป้ายเตือนต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ ที่มาจากโรงงานนะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลย จุดน็อตด้านในไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยขันไข ลูกค้าจ๋าซูมกันให้เห็นใกล้ๆเลยนะคะ ขาหน้าเดิมๆเลยนะคะ จุดน็อตตาไฟนะคะ ต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ จุดเมคอาร์ตรอยเมคสีนะคะ จุดนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆที่มาจากโรงงานยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะกรอบรถปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะคะกรอบราคาเสนอขายเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะกรอบรถปี สองพันสิบเก้า จดปี ยี่สิบ เลยนะคะ คันนี้เสนอขายในราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า เลขไมล์ระยะการใช้งานถึง เจ็ดหมื่น กว่าโลนะ ใครสนใจติดต่อน้องเฟิร์นได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม นะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ไม่ต้องดาวน์นะคะ ลูกค้าจ๋า ถ้าเกิดว่าลูกค้านะ ที่เป็นพนักงานสลีปนะคะ หรือข้าราชการนะ จัดไฟแนนซ์รู้ผลได้ในภายในวันเลยนะคะ คันนี้เรทผ่อนฟรีดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น คันนี้หนูขอรายได้ หมื่นแปดพัน สามารถซื้อคนเดียวได้จบเลยนะคะ หากลูกค้าอยากเข้ามาชมรถคันจริงนะ เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขานี้เป็นสาขาที่สามนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ ที่นี่มีรถให้คุณเลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะคะ ทุก segment เลย ไม่ว่าจะเป็น segment ใหญ่ segment กลางนะคะ แคมรี่ อัลติสนะคะ ในส่วนของอัลติสมีให้เลือกเกือบ เจ็ดสิบ คันเลยลูกค้าจ๋า ในส่วนของรถยนต์ Eco Car นะคะ Vios นะคะ หรือจะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ รถ พี พี วี รถตู้ เรามีให้คุณเลือกชมกันนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe น้องเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ